สวัสดีครับ อยู่กับช่องชอแก๊บรถเกี่ยวซิ่งครับ ก็วันนี้ครับ ก็จะประกอบแล้วนะครับพ่นสีเสร็จแล้วครับเนี่ย เรานำสีชมพูครับ รถเลยก็ชมพูครับ ก็รอน็อตครับ ซื้อน็อตมาอยู่ครับ เดี๋ยวไก่ก็จะมาใส่ครับ เฟืองพ็อกเก็ตนะครับ ก็ยิงแล้วครับนี่ครับ เอ่อพ็อกเก็ตเขียวครับ หัวดุมฟ้า ฝาดุมชมพูครับ นี่ครับ ช่องล่างนี่ก็ พ่นไปสองรอบครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะประกอบแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ เอา roller ขึ้นไว้นะครับ ยังไม่ได้ใส่น็อตครับ นี่ครับ ซื้อน็อตมาอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับผม ก็ของน็อตนี้เดี๋ยวจะเอาสีเหลืองมา มาทาครับ สีเหลืองครับ เดี๋ยวไปซื้อนั่นอยู่ครับ แปรงครับ แปรงทาสีครับนะครับ นี่ก็พ่นสีครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้พ่นสีเสร็จเมื่อวานครับ สีส้มเสร็จเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็ใส่เมื่อเช้านะครับฟูมปาเก็ตใส่เมื่อเช้า เราเลยเพิ่งเอาขึ้นตะกี้นะครับ ก็จะใส่น็อตนะครับล้อน้ำเพิ่งล้อน้ำก็เพิ่งพ่นเสร็จนะครับ นี่ครับสีชมพูครับ ก็เอาไว้ในท้ายก็จะหวานๆหน่อยครับ ลูกดาวก็ขัดนะครับพ่นไอ เผาสีไว้ครับ นี่ครับเผาสีบวมเลยครับ สีหนามากครับ ของเดิมเขาพ่นมาครับ เอ้ยเขาพ่นสีทับเลยเขาไม่ได้ขัดนะครับ ก่อนพ่น ครับมันจะมีสีนะครับ มันไอ้ที่เขาทำมาจะมีเหลืองฟ้าส้มครับนี่นะครับสามสี่สีครับ หนามากนะครับ ต้องเผาครับ ไอ้ดาวไอ้นั่นก็ลาวตะแกรงครับน่าจะเอาขึ้นวันนี้ครับ น่าจะขึ้นวันนี้นะครับ มีกาดสีเขียวครับ ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากคนกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ปั๊มก็จะพ่นนะครับ รอลูกดาวครับ ขัดเสร็จครับ แล้วพ่นสีเหลืองครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยฝุ่นครับ เกาะเต็มนะครับ เกาะโดยรวมก็ถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ใส่โซ่ครับนี่ครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเอาว่าไว้ไปเจอ กันใหม่ในคลิปตอนรถเสร็จนะครับ นี่ก็ถ่ายดูคร่าวๆครับ นะครับ ก็ฝากคนกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็สวัสดีครับ